สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินนะคะ เหมาะแก่การปลูกบ้านสร้างที่พักอาศัยค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินอยู่ในชุมชนนะคะ ได้ทำการถมแล้วด้วยนะคะ สร้างบ้านได้เลยค่ะ ล้อมรั้วไว้ทั้ง 4 ด้านเรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันแนวเขตให้ชัดเจนค่ะทุกท่าน มีถนนสาธารณะตัดผ่าน มีน้ำประปา มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมสวนผลไม้และสวนมะนาวค่ะ บรรยากาศดีทั้งปีนะคะ เดินทางสะดวกค่ะทุกท่าน พื้นที่ขนาด 118 ตารางวา อยู่ณบ้านหนองใหม่ หมู่ 6 อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่นะคะ ราคา 500,000 บาทค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ศูนย์ราชการ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้โลตัส เข้าตัวเมืองใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ทำเลสะดวกแบบนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ ไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยก็ดีนะคะ เป็นส่วนตัว เป็นสัดส่วน ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ท่านโทรได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลให้ท่านเรียบร้อย ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ